สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับพบกับผมครับแจ็ค JK Sport ครับวันนี้มี Honda นะครับในคลาส 650 cc นะครับ เนี่ยมา 3 รุ่น 3 สไตล์นะครับผม เป็น Honda ทั้งหมดเลย นะครับในคลาส 650 cc ไม่ว่าจะเป็น CB 650F นะครับหรือว่า CBR 650R นะครับ หรือว่า CB 650R นะครับผมเนี่ยหล่อๆไฟตากลมนะครับผม แต่ละคันก็มีของแต่งพอตัวนะครับ นะ มีให้เลือก3แบบ3สไตล์กันเลยสำหรับสาวก Honda นะครับ มาดูคันแรกกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ Honda CB 650F นะครับตัวนี้เป็นปี 2017 นะครับผม ตัวนี้ทำล้อสีทองมาให้เรียบร้อยมีชิวหน้ามาให้นะครับมีมือเบรกมือคลัตช์แต่งมาให้เรียบร้อย เนี่ย มีมือเบรกมือคลัตช์แต่งมาให้เรียบร้อยกระจกปลายแฮนด์มาให้นะครับผมนะเครื่องเนี่ยสวยๆ เนี่ย มีท่อแต่งมาให้อีกหนึ่งใบนะครับเป็นท่อไดโวนะครับผมไดโวลิสซิ่งนะครับมีท้ายสั้นมาให้ดอกยางเหลือๆนะครับพี่เอาไปพร้อมจบพร้อมขับเลย นะครับ สีถังก็สวยนะพี่ไม่มี รอยถลอก ด้านข้างสวยครับ ถังสวยครับ มีเก็บไล่น็อตมาให้ด้วยนะครับเป็นน็อตทองนะครับ เอกสาร book service ครบนะครับผม ภาษีเต็มครับ 2566 ภาษีเต็มเลย นะตัวนี้ book service มีให้ นะ รถเพิ่งเข้ากันสดๆร้อนๆเลยนะครับตัวนี้ปี 2017 นะครับผมนะมาฟังค่าตัวกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ ราคาเงินสดนะครับพี่สำหรับร้านผม 155,000 บาทเท่านั้น 155,000 บาทเท่านั้นนะครับ ดาวเพียง 5,000 บาทเท่านั้นครับสำหรับ CB 650F ดาว 5,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 4,400 บาท 60 งวดครับพี่นะครับไม่มีค่าอื่นๆเลยนะนอกจากค่าขนส่งนะครับ มีเพียงเงินดาว 5,000 บาทนอกจากค่าขนส่งนะครับสำหรับ400 กิโลแรกนะครับพี่มีค่าขนส่ง 1,500 บาทเท่านั้นนะครับ เนี่ย หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ นะมาดูคันต่อไปกันบ้างครับพี่ตัวนี้เป็น CBR 650R นะครับพี่ตัวนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆครับกับ ของแต่งก็พอตัวนะพี่เนี่ย สวยครับบอกได้เลยว่า เนี่ย quick shift มีมาให้นะตัวนี้เป็นปี 2019 นะครับพี่ เนี่ยปี 2019 ครับ สวยๆแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆครับผม CBR 650R ครับ เนี่ยมาดูของแต่งกันบ้างนะครับตัวนี้เป็นล้อทองมาให้นะครับพี่เนี่ยทำสีล้อทองมาให้ครับผมเป็นโช้คหัวกลับนะครับ โหลดโช้คหน้าลงอีกประมาณ1 นิ้วครึ่งครับ แข้งเครื่องสวยๆครับพี่มีแข้งเครื่องให้ด้วย นะครับมีกาดแข้งเครื่องให้ มี ปลายท่อนะครับมาให้อีกนะท้ายแต่งนะครับพี่มีครอบเบาะนะครอบเบาะคนซ้อนมีมาให้เนี่ยเป็นลายแคป คาร์บอนนะครับ ท้ายแต่ง ตัวนี้เป็น ไฟเลี้ยวไฟตาแมวนะครับพี่ มี quickshift มาให้ หล่อๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะ สวยมากนะครับสวยจัดเลย ออกได้ทุกจังหวัดนะครับพี่มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่ครับผมไม่ต้องห่วงนะครับว่าอยู่ต่างจังหวัด จะไม่สามารถออกได้ครับออกได้ทุกจังหวัดครับพี่นะครับออกได้ทุกอาชีพขอแค่มีอาชีพที่ชัดเจนนะครับ สามารถตรวจสอบหน้าร้านได้หรือว่าตรวจสอบอาชีพได้ชัดเจนอายุงาน6 เดือนขึ้นไปครับผมนะ6 เดือนขึ้นไปมีเครดิตหรือว่าไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับผมออกได้ทุกอาชีพนะมาฟังค่าตัวคันนี้กันบ้าง CBR 650R ปี 2019 ครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 229,000 บาทครับเนี่ย 229,000 บาทผมบอกได้เลยว่าราคานี้ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนสำหรับปี 2019 ตัวนี้นะดาวอยู่ที่ 10,000 บาทเท่านั้นใช้เงินรับรถ 10,000 บาทเท่านั้นครับพี่ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มนอกจากปรับดาวนะครับผมตัวนี้เอาไปเลยดาว 10,000 บาทผ่อนอยู่ที่ 4,800 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ 4,800 บาท 60 งวด เนี่ยรอๆแบบนี้ มาจัดจะมาโดนกันได้ครับ อีกหนึ่งคันครับผม Honda CB 650R ครับ ปี 2019 ครับพี่สาวกตากลมสำหรับใครอยากได้เดิมๆนะ อยากได้เดิมๆตัวนี้เป็นท่อเดิมนะพี่แต่บอกได้เลยว่าตัวรถสวยมาก นะมาดูตัวจริงกันได้ครับพี่ตัวรถนี่สวยมากดอกยางนี่เหลือๆเลยครับ พร้อมใช้กันยาวๆนะครับพี่ดอกยางเต็มมากเนี่ยของแต่งมีการหม้อน้ำให้นะครับ แข้งเครื่องสวยๆครับ ท่อเดิมนะครับผมยางหน้าหลังเดิมพร้อมขับพร้อมใช้เลยเนี่ย ถังสวยๆครับพี่ ตัวนี้เป็นปี 2019 นะครับ ปี 2019 หาสีไหนอยู่ทักมาได้นะพี่ตัวนี้650R เนี่ยตัว CB 650R เนี่ยผมมีทั้งสีแดงแล้วก็สีดำนะครับพี่ นะ โอเคครับผมนะราคาตัวนี้เปิดไปเลยครับผม 229,000 บาท 229,000 บาทครับพี่ใช้เงินรับรถเพียง 10,000 บาทเท่านั้น ดาว 10,000 บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ที่ 4,600 บาท 60 งวดจบทุกขั้นตอนครับพี่เนี่ย3แบบ3สไตล์เอามาให้ชมกันหล่อๆเลยหล่อทุกคันนะครับพี่นะครับ โอเคนะครับอย่าลืมนะครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับผมเดี๋ยวทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันอีกนะครับ นะครับโทรเข้ามาได้ครับ 0854936547 ครับ 0854936547 ครับผมศูนย์ Benelli ขอนแก่นครับพี่มีทั้งจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มือ1มือ2ครับพี่เนี่ยเต็มร้านเลยครับผม ล้นออกมาข้างนอกเลย นะครับโอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ